ช่วงย้อนตำนานความอร่อย สนับสนุนโดยน้ำดื่มช้าง
ตอนนี้นะคะหลิงก็ได้ฉกตัวนะคะ เจ้าของตำนานความอร่อยหอยแครงลวกที่ลาดย่าแล้วล่ะค่ะ เจ๊พาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ๊พาค่ะ คนเต็มร้านไปหมดหนูนี่อยากจะมาเปิดหอยแครงลวกข้างๆเลย แย่งลูกค้าเจ๊พาไปนะคะเอาละค่ะเจ๊พาค่ะช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าเจ๊พาเนี่ยมาขายหอยแครงได้ยังไงแล้วขายหอยแครงลวกอยู่อย่างเดียวด้วย
ค่ะ สมัยก่อนตีเหล็กค่ะ
ทำตีเหล็ก
ตีเหล็กตะปูตอกเรือ
อ๋อ
แล้วเลยพี่ชายแฟน
ค่ะ
เขาเลยขายหอยแครงอยู่เขาแนะนำให้ขายหอยแครงก็เลยบอกว่าทำน้ำจิ้มไม่เป็น
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกว่าเดี๋ยวสอนให้
อืม
แรกๆขาย10 โล
ค่ะ
3 โมงเย็นถึงเที่ยงคืน10 โลก็ไม่หมดขาย 7 บาท
จาน จานละ7 บาทอ๋อค่ะ
7 บาท แล้วก็ขายไม่ดีเลยอ่ะน้ำจิ้มก็ไม่อร่อยนี่ชอบทานหอยเอามาจิ้มแล้วไม่อร่อยก็เลยปรับปรุงไปเรื่อยๆจนอร่อยเข้าที่ก็เลยบอกว่ารสนี้ดีแล้วก็เลยตั้งแต่นั้นก็
อา
ค่อยๆเพิ่มหอยก็ขายดีขึ้นก็เลยเพิ่มมาเรื่อยๆจนเดี๋ยวนี้100
ค่ะ
กว่าโลแล้วค่ะ120 โล
ขายตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ 120 โลเนี่ย
4 โมงเย็นค่ะถึง3 ทุ่ม
โอ้
บางทีก็ 2 ทุ่ม
โฮแล้วตอนนี้จากจานละ7บาทเป็นจานละเท่าไรคะ
เหลือ 80ค่ะ
จานละ80บาทนะคะก็สามารถคือแกะให้อะไรเรียบร้อยเลยใช่ไหมคะเจ๊พา
80 จ้ะ ค่ะเพราะว่าหอยเดี๋ยวนี้โล100 กว่าบาทเกือบ200 แล้ว
อ
สืมัยที่ขาย7
ม
บาทหอยมันเพิ่งโล5 บาทเอง
แล้วหอยแครงเจ๊พานี่คือมันอร่อยตรงไหนคะเจ๊พาขา
น้ำจิ้มค่ะ
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มมันยังไงคะ
คือน้ำจิ้มสามรสเผ็ดเปรี้ยวหวานมีถั่ว
อา
แล้วก็นี่ซีฟู้ดไม่มีถั่ว
ค่ะ
แล้วก็ตามแต่ลูกค้าจะสั่งคือว่าจะเอารสอะไรบอกมาจะทำให้ได้
อ๋อจะปรุงให้ได้เลย
ให้ได้เลยจะเอาเผ็ดน้อยก็ทำให้ได้จะเอารสจัดก็ทำให้ได้
อ๋อ นี่ไงเคล็ดลับไงลูกค้าเลยชอบนะคะแล้วอย่างหอยแครงของเจ๊พาอะคะ
นี่ ค่ะ หอยแครงนี่คือว่าไม่ได้จับเวลานะคะใช้กะเอา
ใช
คือว่าอย่างเงี้ยกำลังดี
่
ถ้าลูกค้าเขาไม่สั่งนี่กำลังดี
ค่ะอย่างงี้คือ ค่ะ
ถ้าลูกค้าจะเอาสุกก็ต้องนานหน่อยถ้าลูกค้าจะเอาดิบเอาเลือด
อืม ค่ะ
อย่านาน นับ
อ๋อ
1 ถึง 5ก็เอาขึ้นมาได้
ก็คือใครชอบทานดิบทานสุกกำลังดีคือสั่งได้หมดเลยจัดให้หมดเลยได้ทุกอย่างเลยนะคะเจ๊พาคะเจ๊พาขายทุกวันไหมเปิดปิดกี่โมงเดี๋ยวบอกคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
บอกมาได้หมด ค่ะจัดได้ทุกอย่าง ก็ ปิดวันจันทร์นะคะ ปิดเฉพาะวันจันทร์แล้วก็ขาย4 โมงเย็นถึง3 ทุ่มค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณเจ๊พามากเลยค่ะที่ทำให้เราได้รู้จักกับหอยแครงลวกเจ๊พานะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ จ้ะ จ้า
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน